F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ playlist ไล่ๆกันไปนะคะบางคนก็อาจจะบอกว่าเอ๊ะช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยได้ยินหรือไม่ค่อยได้เห็นฟีดน้องหมีเลยช่วงนี้เจอน้องหมูเข้าไปอ่ะสลับกันไปค่ะคุณผู้ฟังอะไรที่มันทำให้เราเห็นแล้วมีความบันเทิงเกิดขึ้นหรือแบบว่าใจมันสบายขึ้นดูไปเถอะจะดูแมวดูมดดูอะไรก็ดูไปแต่อย่าไปดูอะไรที่เครียดเพราะว่าช่วงนี้ความเครียดมันใกล้ตัวเกินดูว่าเดี๋ยวจะยิ่งเครียดมากเกินไปด้วยความเป็นห่วงเพราะอย่างข่าวหนึ่งที่เราเห็นกันที่เขาจะมีการฟ้องกันเวลาที่เราพูดถึงกันในที่สาธารณะการเป็นบุคคลที่ถูกวิจารณ์ได้อะไรแบบเนี้ยเอาเข้าจริงๆเอาว่าคนเรามีสิทธิ์วิจารณ์กันนะคะแต่เราไม่มีไม่สมควรที่จะดูถูกหรือด่าทอหรือลดทอนความเป็นคนของคนอื่นวิจารณ์ก็แบบหนึ่งนะคะด่ากราดก็แบบหนึ่งตำหนิก็แบบหนึ่งซึ่งมันต่างกันโดยจะกล่าวอ้างว่าคนนี้เป็นคนของคนที่คนส่วนใหญ่รู้จักจึงทำแบบนี้ได้มันก็อาจจะไม่แฟร์นักแต่การวิจารณ์ก็เป็นเรื่องที่พึงทำได้แต่มันก็อย่างที่บอกไงวิจารณ์แบบไหนวิจารณ์มันมีขอบเขตนะคะด่ากราดมันก็เรื่องหนึ่งด่าทอถูกไหมฮะหรือให้ร้ายมุ่งร้ายนั่นก็เรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเคยทำไม่ดีกับคนอื่นหรือทำไม่น่ารักกับคนอื่นเขาไม่ทำเรากลับเราอาจจะบอกว่าเขาเป็นคนดีหรือฉันถูกสินะเธอเลยไม่กล้าว่าเราเดาไม่ได้หรอกค่ะบางคนเขาไม่อยากยุ่งกับบางคนเพราะเขารู้สึกว่าเขาเก็บเวลาไว้หรือไม่ใช่ว่าเขาไม่เสียใจแต่เขามีความรู้สึกว่าเขาไม่อยากทำกับบางคนแค่เขายังไม่ทำนั่นไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะมีสิทธิ์ทำสิ่งเหล่านี้ต่างๆไปได้เรื่อยๆเพราะวันหนึ่งถ้ามีคนเขาไม่โอเคด้วยมันก็เกิดขึ้นได้ถูกไหมใช่ป่ะพี่อันมันมีกรณีอ้อมว่าหลายๆคนก็คงจะเริ่มตามข่าวกันแล้วแหละว่ามันมีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นหรือว่าจะต้องไปขอโทษขอโพยกันแล้วเรื่องจะไปต่อไหมเมื่อไหร่ที่เป็นไปตามทางของกฎหมายอ่ะบางทีเรื่องมันก็ไม่หยุดนะบางคนเขาไม่กลัวเรื่องเสียเวลานะคะเขาได้เขาทำเพื่อความถูกต้องมันก็มีหลายคนไม่ได้อยากฟ้องร้องอะไรกับใครแต่บางครั้งที่ทำไปเพราะอยากจะให้อีกฝ่ายเห็นว่าทำไมเราถึงไม่คุยกันดีๆทำไมเราต้องคุยด้วยวิธีแบบนี้งั้นก็พูดกันด้วยวิธีแบบนี้เพราะฉะนั้นนะคะเวลามีอะไรก็อย่าให้ไปถึงจุดนั้นเลยแล้วก็อย่าอ้างด้วยความเอาตัวรอดเข้าข้างตัวเองไม่อย่างนั้นมันก็จะไม่จบไม่สิ้นนะคุณผู้ฟังอ่ะนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งบางคนตามเรื่องนี้แล้วก็เป็นเรื่องสนุกแต่สำหรับบางคนตามเรื่องนี้แล้วรู้สึกว่าอะไรวะก็เป็นไปได้นะคะใดๆจะตามเรื่องอะไรก็แล้วแต่อย่าให้มันท้อในใจอย่าให้มันใจเรามันรู้สึกลบก็แล้วกันไม่งั้นเราเองก็จะเป็นคนที่ได้ผลเสียจากการที่ตามนู่นตามนี่ค่ะเพราะว่าเรื่องชีวิตของเรามันก็ยากพออยู่แล้วค่ะคุณผู้ฟังมาเอาเรื่องที่เป็นประโยชน์กับตัวเองดีกว่าเพราะว่ามันจะดีกว่าไหมถ้า เรื่องของการออมและความคุ้มครองมันเป็นเรื่องเดียวกันเอาไว้อย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องที่เราพึงจะสนใจด้วยอย่ามัวแต่สนใจเรื่องคนอื่นมานั่งกลับมาดูแลตัวเองนะคะกับเรื่องของเงินฝากเผื่อเรียกที่เราเรียกกันว่า Protect Life Plus ค่ะจากธนาคารออมสินนะคะที่ให้คุณได้ทั้งออมเงินแล้วก็ได้รับความคุ้มครองจากอุบัติเหตุทั่วไปสูงสุดอยู่ยี่สิบเท่าของยอดเงินฝากคงเหลือในบัญชีนะคะสูงสุดนะคะคุณฟังสูงสุดไม่เกินสิบล้านบาทต่อรายนั่นแปลว่าเยอะมากเลยเหมือนกันนะหรืออุบัติเหตุจากจักรยานยนต์เนี่ยคุ้มครองสูงสุดยี่สิบเท่าอ่ะยี่สิบเท่าของยอดเงินฝากคงเหลือในบัญชีสูงสุดไม่เกินหนึ่งล้านบาทต่อรายไม่คุ้มครองผู้ที่ใช้จักรยานยนต์ในการปฏิบัติงานเป็นประจำค่ะเปิดบัญชีเงินฝากเผื่อเรียก Protect Life Plus ได้เลยที่ธนาคารออมสินทุกสาขาฝากขั้นต่ำเพียงหนึ่งบาทนะคะและไม่จำกัดวงเงินรับฝากสูงสุดรับดอกเบี้ย ศูนย์จุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีดอกเบี้ยนะคะรับเต็มไม่เสียภาษีตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบพฤศจิกายนนี้หรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือ จี เอช บี Contact Center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า หรือที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศค่ะเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอม อร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม ข้าวโพดอบกรอบตอกกี้ตอกกี้ กรอบยกแก๊งอร่อยเอาเรื่อง และน้ำตาลพราว น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลอ้อยธรรมชาติตราพราว
อย่าลืมนะคะติดตามกันพุททอล์กพุทโธอย่าลืมโทรนะพุธนี้พี่อ้อยเติ้ลแล้วก็เผือกสองชั่วโมงเต็มๆสามทุ่มถึงห้าทุ่มติดตามไปพร้อมๆกันกับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มข้าวโพดอบกรอบตอกกี้ตอกกี้กรอบยกแก๊งอร่อยเอาเรื่องน้ำตาลพราวน้ำตาลทรายขาวน้ำตาลอ้อยธรรมชาติตราพราวค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
ใกล้เวลาลาคุณผู้ฟังแล้วนะคะห้าโมงเย็นกว่าๆค่ะก็ขอให้คืนนี้คุณกลับบ้าน แล้วก็หลับให้สบายนะคะเรากำลังจะก้าวสู่เดือนใหม่จริงๆวันแต่ละวันมันก็แค่วันจันทร์อังคารพุธแหละแต่ถามว่า ในระบบของวงจรมันก็มีผลนะคุณผู้ฟังลองคิดดูว่าวันนี้มันคือวันสุดท้ายของเดือนที่เก้าแล้วอะเรากำลังจะไปสู่ เอ่อห้วงของ เสี้ยวปีหลังแล้วนะเรากำลังจะเข้าสู่เดือนตุลาแล้วนะวันพรุ่งนี้เราจะเข้าสู่เดือนตุลาบางครั้งเราก็ต้องบอกตัวเองว่าเฮ้ยเราเก่งมากแล้วนะเราผ่านไปได้ตั้งเก้าเดือนอะถูลู่ถูกังอะไรบ้างอะไรบ้างสุกๆดิบๆมันก็เอาน่ะผ่านมาได้อะจะเก้าเดือนแล้วนะคะให้กำลังใจกับตัวเองให้รางวัลกับตัวเองคุณจะดู หนังดูอะไรวันนี้เป็นการส่งท้ายก็ได้เพราะบางเรื่องกำลังจะออกจากแพลตฟอร์มที่คุณมีนะคะก็อ่ะดูไปแต่ก็อย่าดูจนนอนดึกแล้วเสียงานแล้วเผลอหลับบนโซฟาหรือเผลอหลับตรงที่ที่ไม่ใช่ที่นอนแต่มันก็บ่อยครั้งวันล้ำเตือนคุณผู้ฟังไม่ได้แปลว่าอ้อมทำได้เพราะเรานั่นแหละที่กล้าเตือนแบบนี้เพราะอะไรเราคือตัวเผลอหลับบนโซฟาเลยคุณเป็นคนหนึ่งไหมล่ะที่ชอบเผลอหลับโซฟาอันเป็นไหม หลับโซฟาเป็นเรื่องที่ สบายมาก หลับโซฟาดูทีวีแล้วหลับอ่ะพลิ้มไฟไม่ปิดอ่ะเป็นเรื่องที่ดีแต่มันอาจจะไม่ช่วยให้การนอนของเรามีคุณภาพนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะต้อง จัดเตรียมให้เรียบร้อยอย่าทิ้งตัวไว้ผิดที่เพราะบางทีสรีระ พออายุประมาณหนึ่งสรีระในท่านั้นบนโซฟาอาจจะไม่เหมาะกับเราตอนเด็กๆเราอาจจะทำได้ตอนเด็กอะค่ะทำอะไรก็ทำได้ตีลังกานอนยังไม่เดือดร้อนเลยค่ะโตมาเนี่ยขยับธรรมดากระดูกยังจะเคลื่อนเลยเพราะฉะนั้นคืนนี้ขอให้คุณนอนหลับให้สบายกินให้อิ่มนอนให้หลับกรดไม่ไหลย้อนนะคะแล้วพรุ่งนี้ตื่นมาขอให้คุณสดชื่นเข้าสู่วันทำงานอย่างจริงจังนะคะเจอกันพรุ่งนี้เวลาเดิมอ้อและแน่นอนพร้อมน้องโจอี้สวัสดีค่ะ
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
เธอได้เดินเลยจุดนั้นไป ปล่อยฉันต้องเสียใจ ฉันกลายเป็นอะไรที่เธอไม่ต้องการ เราเคยเป็นลมหายใจ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ แค่ยืนใกล้ก็ทำเป็นว่ารำคาญ